ดีครับ น้อยหน่านอกฤดูครับ กำลัง ลูกใหญ่ๆ ตาตี่ๆ มีหลายลูกครับผม ไม้ ตัดกิ่งนะครับผม ตอนกิ่ง เดี๋ยวพาชมสวนไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพาชมสวนไปด้วยกันครับผม ไปเลย เชิญครับ เชิญชมไปด้วยกันครับผม ผัก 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 ต้นมะพร้าว เจ้าของสวนกำลังรดผักอยู่ ป่ามะพร้าว <laughs> วัยเกษียณนะครับผม เกษียณจากอาชีพครู มาทำสวนมะพร้าว สวนผสมผสาน ปลูกทุกอย่าง กินได้ทุกอย่าง ขายได้ทุกอย่าง สนใจทักมานะครับ เนี่ย ในสวนก็มีเยอะเลย เห็นไหม หน้ามะม่วงนี้มะม่วงเต็มเลยนะครับผม ขายแทบจะไม่ทันเลย สุกหล่นเต็มพื้น ที่ไม่ว่างเลยนะครับ ปลูกทุกอย่าง มีบ่อปลาด้วย รอบคลองสวน เห็นไหม ซูมใกล้ๆ ขยันครับผม
ปิดไว้ก่อน
<laughs> มะพร้าวแซงหนึ่ง ทลายหนึ่งก็ 30 ลูก 20 ลูกนะครับ น้ำหอม จองล่วงหน้าเลยครับผม ลูกค้า บ้านนาดีนะครับผม บ้านนาดี สวนครูเดือนนะครับ ถามได้เลย ถ้าเข้ามา ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ดอกไม้ก็มีนะครับผม แอบสวยข้างๆ ขอบสระนะครับผม ข้างๆ สวน ดาวเรือง ดาวกระจาย มีหมดทุก กำลังโตก็มี เพิ่งปลูกก็มีครับผม อีกหน่อยเหลืองสวยเต็มสวนนะครับ สวนกล้วย สวนมะพร้าว สวนมะม่วง มีทุกอย่าง กล้วยหอม กล้วยหอมเครือใหญ่ๆ เลย เดี๋ยวพาไปดูกล้วยหอมนะ เครือใหญ่ๆ ใกล้จะตัดแล้ว กล้วยหอม กล้วยหอม มะม่วงก็ตัดกิ่งยอด อะโวคาโดก็มีนะครับ เนี่ย อะโวคาโดเห็นไหม แต่ยังไม่ติดลูก อะโวคาโด สะเดา ฟักทอง ส้มโอ มีทุกอย่างครับผม มีทุกอย่าง ในสวน ปลูกทุกอย่าง กล้วยหอม กล้วยไข่มีหมดนะครับ มะนาวก็มี ต้นโกโก้ก็มีสามสี่ต้นอยู่ข้างใน ไม่ได้เดินเข้าไป ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวเหนียว กวางตุ้ง ยอดอวบๆ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะครับผม สะท้อนแสงแดด โอเคครับ บ๊ายบายครับผม แดดส่องฟ้า ใช้โซลาร์เซลล์